CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์แท็บเล็ตคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ที่สะอาดสะดวกปลอดภัย พร้อมจำหน่ายแล้วใน Catch5 Shop สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 กับรายการ Catch5 IT มาพบกับผมกอล์ฟ Catch5 ที่จะมาแนะนำเทคนิคด้านไอทีสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ วันนี้เป็นหนึ่งเทคนิคกับการใช้งาน NVIDIA App ครับกับวิธีการเปิดฟังก์ชันบันทึกหน้าจอใน NVIDIA App ได้ง่ายๆครับพอดีมีคนสอบถามมาช่องทาง YouTube ว่ากดคีย์ลัดแล้วมันไม่ติดนะครับเกิดอะไรขึ้นครับพี่ก๊อฟต้องบอกว่าบางครั้งเนี่ยถ้ากดคีย์ลัดไม่ติดก็เราต้องไปเช็คว่าเราเปิดฟังก์ชัน NVIDIA Overlay หรือการบันทึกหน้าจอหรือยังนะครับถ้ายังไม่เปิดเราต้องไปเปิดมันก่อนครับถึงจะใช้งานฟังก์ชันนี้ได้นะครับซึ่งขั้นตอนตอนการเปิดตรงนี้ง่ายๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันเพราะว่าหลายคนอาจจะเป็นมือใหม่หัดใช้งานเนี่ยจะได้รู้ว่าไปเปิดตรงไหนปิดตรงไหนนะครับเพื่อความสะดวกในการใช้งานด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ก่อนจะไปชมครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจเราด้วยเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการเปิดฟังก์ชันบันทึกหน้าจอใน NVIDIA App กันครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับวิธีการเปิดฟังก์ชันบันทึกหน้าจอใน NVIDIA App ได้ง่ายๆครับก่อนอื่นต้องบอกว่ามีน้องสอบถามว่ากดฟังก์ชันในการบันทึกหน้าจอแล้วมันไม่ติดนะครับเพราะอะไรก็คือเราอาจจะไม่ได้ไปเปิดฟังก์ชันตรงนี้นะครับชื่อว่า Overlay NVIDIA นะครับ Overlay NVIDIA ก็คือฟังก์ชันในการบันทึกหน้าจอนะครับคือบันทึกบนในหน้าการทำงานของเรานะครับเริ่มต้นนะครับวิธีการจะไปดูนะครับว่าเราเปิดหรือยังนะครับหรือยังไม่ได้เปิดเนี่ยก็ไปเปิดซะนะครับง่ายๆก็คือกดเข้ามาที่ NVIDIA App ครับ NVIDIA App กดเข้าไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับมาที่หัวข้อสำคัญก็คือการตั้งค่าครับการตั้งค่าตรงนี้นะแตะเข้าไปครับ ของพี่ก๊อฟเนี่ยเปิดอยู่นะครับถ้ากดเปิดอยู่เนี่ยให้เรากด Alternate Z ก็จะมีฟังก์ชันนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีเราสามารถเลือกคีย์ลัดของเราได้ว่าถ้าจะบันทึกเลยก็คือกด Alternate F9 นะครับถ้าบันทึกซ้ำทันทีก็หมายความว่าบันทึกย้อนหลังเวลาเราเล่นไปเนี่ยนะครับเราสามารถบันทึกย้อนหลังได้เป็นช็อตๆได้ก็คือ Alternate Shift F10 นะครับอันนี้สามารถเปลี่ยนคีย์ลัดได้นะครับแต่ว่าฟังก์ชันหลักๆในการเปิดหน้าในการตั้งค่าขึ้นมาคือ Alternate Z นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้เปิดตรงนี้ไว้คือไม่เปิด Overlay ของ NVIDIA นะครับนี่ครับปิดไป นะครับพอเรากดปิดนะปุ๊บนะครับเนี่ยนะครับกด Alternate Z ก็ไม่ติดยังไงก็ไม่ติดกด Alternate F9 ยังไงก็ไม่ติดเพราะว่าเราปิดฟังก์ชัน Overlay ของ NVIDIA ไงนะครับก็คือให้เรามากดเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ เน้นย้ำสำคัญถ้าเกิดต้องการใช้งานให้มากดเปิด Overlay ของ NVIDIA นะครับเปิดตรงนี้ก่อนแล้วก็สามารถใช้การฟังก์ชันการบันทึกหน้าจอได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการบันทึกเนี่ยอย่าลืมมาเช็คก่อนนะว่าเราเปิดอยู่หรือเปล่านะครับถ้าเราเปิดแล้วค่อยมาเปิดการตั้งค่าเพิ่มเติมอย่าง Alternate Z แล้วก็ไปตั้งค่าเพิ่มเติมว่าต้องการบันทึกแบบไหนใช้คีย์ลัดอะไรนะครับโหมดการถ่ายภาพตัวกรองไมค์อะไรเงี้ยตั้งค่าได้หมดนะครับนี่ขั้นตอนในการใช้งาน NVIDIA ง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการบันทึกหน้าจอบนคอมพิวเตอร์ผ่านการเล่นเกมนะครับใน NVIDIA App นะครับก็ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้แต่ก่อนจะจากกันไปครับพี่ก๊อฟมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับที่พี่ก๊อฟใช้เองและอยากแนะนำบอกต่อนะครับก็คือ CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์แท็บเล็ตคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ไอทีต่างๆนะครับ ที่ทั้งสะอาดสะดวกปลอดภัยนะครับซึ่งต้องบอกว่าโทรศัพท์หรือสมาร์ทโฟนของเรานะครับเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคชั้นดีนะครับเพราะว่าเวลาเราไปไหนเนี่ยเราจะพกไปเหมือนเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายครับเข้าห้องน้ำยังพกไปเลยนะครับมีผลงานวิจัยออกมาแล้วนะครับว่าตัวสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยสกปรกมากกว่าโถส้วมถึง10 เท่านะครับเราจึงจะต้องมีหาน้ำยาทำความสะอาดที่ทำความสะอาดฆ่าเชื้ออย่างชั้นดีนะครับปลอดภัยด้วยนะครับอันนี้ก็คือ CLEAN ตอบโจทย์เลยเพราะนอกจากทำความสะอาดแล้วยังสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราได้นะครับทำให้ทำความสะอาดชั้นลึกเลยนะครับมั่นใจได้ว่าปลอดภัยแน่ๆนะครับต่อมาก็คือความสะดวกครับสะดวกก็คือเป็นขวดขนาดเล็กพกพาง่ายมาพร้อมกับผ้าไมโครไฟเบอร์ที่แถมในชุดนะครับวิธีการใช้งานก็แค่ฉีดลงไปในผ้าครับ อย่างเงี้ยฉีดลงไปนะครับแล้วเราก็นำมาเช็ด อย่าไปฉีดลงไปในตัวอุปกรณ์นะให้ฉีดบนผ้าและนำมาเช็ดนะครับทำความสะอาดนะครับเช็ดไม่ว่าจะเป็นหน้าจอทำความสะอาดนะครับหรืออย่างเช่นนาฬิกาก็คือตัวนี้ Apple Watch นะครับอย่างนี้เราก็เช็ดได้ทำความสะอาดได้นะครับสะดวกกันในการใช้งานครับพกพาง่ายน้ำหนักเบาด้วยนะครับและสิ่งสำคัญจุดเด่นของเขาเลยก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับปลอดภัยยังไงเพราะตัวนี้ผลิตจากสารสกัดธรรมชาติ 99.9% มั่นใจได้ว่าปลอดภัยกับผู้ใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้งานผู้ใหญ่ที่แพ้ง่ายหรือเด็กนะครับอันนี้เราบางครั้งเนี่ยเราจะให้สมาร์ทโฟนนะครับแท็บเล็ตให้คุณลูกเล่นนะครับเราก็ต้องหมั่นทำความสะอาดใช่ไหมครับนำตัว CLEAN เนี่ยไปเช็ดทำความสะอาดได้เลยนะครับและไม่ต้องกังวลเรื่องของกลิ่นนะครับบางคนเนี่ยเวลาใช้งานสารสกัดธรรมชาติแล้วจะพบว่ามีกลิ่นที่อาจจะรุนแรงนะครับต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมีให้เลือกถึง4กลิ่นด้วยกันเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกลิ่นมิ้นท์กลิ่นตัวดอกไม้นะครับกลิ่นซากุระและก็กลิ่น cool water นะครับเราเลือกได้ตามความเหมาะสมนะครับพี่ก๊อฟใช้เองแล้วมั่นใจว่าดีจริงนะครับพี่ก๊อฟเลยนำมาจัดจำหน่ายผ่านแฟนเพจ Catch5 นะครับแล้วก็ Catch5 Shop ใน Shopee นะครับสามารถไปกดลิงก์ดูด้านล่างได้ครับก็ทุกคำสั่งซื้อนะครับจะเป็นการร่วมสนับสนุนช่องของเรานะครับในการพัฒนาคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยนะครับก็ก่อนจะจากกันไปนะครับอยากขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กด Super Thanks นะครับและกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ